สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดการประชุมกันครั้งนี้นะครับ ที่ได้ให้เกียรติเชิญผมเข้ามาร่วมพูดคุย แต่เนื่องจากว่า ตอนนี้ตีหนึ่งกว่านะครับ ผมเกรงว่า7 โมงเนี่ยอาจจะตื่นไม่ทันเป็น3 ทุ่มขณะว่าเลื่อนไปแล้วเนี่ยก็เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้นะครับ อัดเสียงไว้ก่อน ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มาร่วมส่งเสียงเป็นเสียงเดียวกันของพี่น้องเรา ที่สามัคคีกัน สรุปบทเรียนแล้วก็จะได้เดินหน้าไปด้วยกันนะครับ 22 พฤษภาคม 2563 6 ปีแล้วนะครับสำหรับคณะคสช.ที่ได้ ยึดอำนาจ ซึ่ง ผมจะพูดสั้นๆว่าการยึดอำนาจของคณะคสช.เนี่ย ถ้าเราจะมอง แล้วสรุปกันให้ง่ายให้สั้นที่สุดเนี่ย แล้วสมควรจะต้องสรุปกันอย่างนี้ด้วย ผมใช้สโลแกนว่าคณะคสช.เนี่ย เข้ามา ในนามของ ระบอบการปกครองที่ สืบทอดกันมานะโดยกลุ่มคน ที่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปบ้างแต่เป็นโครงสร้างหลักๆของระบอบการปกครองนี้ โดยที่มีสถาบันกษัตริย์เป็นแกนกลางนะครับ ความอยู่รอดของสถาบันกษัตริย์เป็นสิ่งสูงสุดสำหรับระบอบนี้ เพราะทหารซึ่งเป็นอีกสถาบันหนึ่ง ได้ประโยชน์จากการที่มีอำนาจของสถาบันกษัตริย์เนี่ยคอยสแตมป์ให้ แล้วเมื่อถึงเวลาเหมาะสมมาทหาร ก็จะเข้ามายึดอำนาจ และเมื่อยึดอำนาจแล้วย่อมเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้น การยึดอำนาจแต่ละครั้งนั้น งบประมาณของแผ่นดินหนี้สินของแผ่นดินเพิ่มขึ้นเสมอ แล้วการรัฐประหาร 13 ครั้งที่สำเร็จที่ผ่านมานั้น นะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกัน ของเครือข่ายที่อยู่ตรงข้ามประชาชน หรือ ฝ่ายประชาธิปไตยทั้งสิ้นนะครับ ลายเซ็นของกษัตริย์นะ เรียกว่า 13 ครั้งนี่ ถ้าไม่มีลายเซ็นของกษัตริย์เนี่ย ทหารก็จะไม่มีความชอบธรรม มันดูเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยจะพูดได้เลยว่าถ้าสถาบันกษัตริย์ไม่พยักหน้าให้ทำ หรือไม่เป็นคนที่สถาบันกษัตริย์ไว้วางใจเนี่ยการรัฐประหารจะไม่สำเร็จ ทีนี้เมื่อ นะมีทหาร ที่สามารถจะเข้ามาบงการ แล้วก็ยึดอำนาจของประชาชนไปได้ โดยที่กษัตริย์รับรองเนี่ย เมื่อใดก็ตาม ที่ทหารยึดอำนาจแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือองค์คณะที่จะตามเข้ามาร่วม บริหารบ้านเมืองและก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มผลประโยชน์อีก กลุ่มต่างๆเช่น นักการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์ หรือบางทีก็เป็นนักการเมืองที่ เรียกว่ารู้เห็นเป็นใจอยู่กับระบอบรับใช้ระบอบมา มีเทคโนแครตนะ กลุ่มเนติบริกรทั้งหลายผู้ที่มีชื่อเสียงในบ้านในเมืองนั่นแหละ แล้วก็รับใช้บางคนก็รับใช้กันมาจนเห็นฝีมือ ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ บางคนจนถึงเสียชีวิตไปก็มี เนติบริกรแล้วก็นะ เรียกว่าเทคโนแครตทั้งหลายเหล่านี้ ก็ได้ร่วมกัน ทำให้งานมันสำเร็จยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงหลังที่รัฐบาล นะ บริหารประเทศเก่งมากๆเนี่ย เมื่อ ใช้กำลังทหารแล้วมันยังไม่จบเนี่ยเขาต้องการที่จะกำจัดให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็ได้มีการใช้ ตุลาการพิวัตรซึ่งมันเป็นวิวัฒนาการ นะครับเมื่อใช้ตุลาการวิวัฒน์แล้วเขามองว่าจำเป็นจะต้องขับไสไล่ส่งให้ไปให้พ้นเนี่ย ก็ต้องมีการทำลาย นโยบายทำลายจุดแข็งของพรรคที่ เป็นตัวแทนประชาชนพรรคที่เข้มแข็งเกินไปเนี่ย ซึ่งบทสรุป ทั้งหมดเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนที่สุด จากการทำลายรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ เรียกว่า น่าจะเป็นรัฐบาลที่มีความใสบริสุทธิ์ ความชัดเจนทางการเมืองน้อยที่สุดแต่การกระทำของเขานั้น กลับรุนแรงยิ่งกว่ารัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมาด้วยซ้ำการทำลายตัวบุคคลการทำลายนโยบายการทำลายในสภานอกสภาเขายอมที่จะเสียทุกอย่างเพื่อทำลายสิ่งที่เขาเรียกว่าระบอบทักษิณ เมื่อเขาโยนบอกว่าเป็นระบอบทักษิณนั้น เราต้องสะท้อนภาพกลับไปว่าความเป็นจริงแล้วระบอบทักษิณมันไม่ได้มีจริงๆเลย เพราะระบอบเนี่ยถ้าจะเป็นระบอบมันต้องอยู่ได้อย่างยาวนานคุณทักษิณอยู่ในอำนาจสั้นเกินไปที่จะเป็นระบอบ แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องแนวทางประชาธิปไตย นะแม้จะไม่สมบูรณ์ ก็ถือว่านะเป็นเรื่องที่จะดึงไปในทิศทางที่จะเป็นประชาธิปไตย ก็พอจะเรียกได้นะ แม้จะไม่สมบูรณ์นะ แต่ฝั่งที่ตรงข้ามคุณทักษิณนั้นเรียกได้เลยว่าเป็นระบอบเผด็จการเมื่อกี้เราพูดกันถึงสถาบันกษัตริย์ทหารเนติบริกรเทคโนแครตทั้งหลายนักการเมืองที่ นะเห็นแก่ได้นักการเมืองที่ไร้อุดมการณ์หรือนักการเมืองที่ รู้เห็นเป็นใจและรับใช้ระบอบเผด็จการประชาธิปไตย รับใช้ วังก็ว่าได้นะครับ พวกนี้ทำงาน อยู่ด้วยกันมานาน แต่ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มผลประโยชน์ที่เป็นสื่อสารมวลชน วันนี้เราเห็นกันชัดเจนมากเขาพูดภาษาเดียวกันมาตลอด นะครับและบางทีก็นักการเมืองร่วมกับสื่อสารมวลชนเนี่ย ลงไปปลุก ปวงชนนะครับปลุกประชาชนฝั่งขวาเนี่ยให้ลุกขึ้นมาต่อต้าน รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่เขาต้องการทำลายหรือนะครับขับเคลื่อนเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับทหาร มายึดอำนาจ สิ่งเหล่านี้มันชัดเจนอยู่ในจิตสำนึกของพวกเราที่ติดตามการเมือง มาตลอดนะครับมันชัดเจน นะว่าเป็นภาพของการเมืองไทยอย่างแท้จริงคือระบอบเผด็จการ กับระบอบกับนะฝั่งประชาธิปไตยมาเผชิญหน้ากันอย่างแท้จริงโดยที่ตัวตนของฝั่งเขามีใครบ้างเนี่ย มันแสดงออกมาหมด แต่ตัวที่ไม่ค่อยแสดงชัดเจนแล้วเพิ่งมาชัดเจนตอนหลังนั้นคือกลุ่มทุนสามาน ทุนสามานที่พยายามจะยัดเยียดให้คุณทักษิณนั้น นะสรุปแล้วคุณทักษิณออกไป10 ปีเครือข่ายคุณทักษิณวันนี้โดนทำลายเกลี้ยงนะล้มหายตายจากไปก็เยอะเข้าคุกก็มาก แต่คนที่นะได้ประโยชน์ร่ำรวยมหาศาลตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี 49 โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการรัฐประหารปี 57 กลับกลายเป็นกลุ่มทุนที่เป็นมหาเศรษฐีลำดับต้นๆของประเทศ แล้ววันนี้สิ่งที่ต้องเตือนให้พี่น้องรับทราบเอาไว้ก็คือว่าจีนนะได้ยกตัวเองขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ แสดงตัวชัดเจนว่านะต้องการที่จะสยาย กรงเล็บพญามังกร ซึ่งการเมืองระดับโลกผมจะไม่พูดมากเพราะว่าในรายการผมได้พูดไปบ้างแล้ว แต่เตือนให้พี่น้องทราบว่า นะเขามองว่าประเทศไทยนั้น นะอยู่ในเงื้อมมือเขาแล้ว แล้วรัฐบาลที่อยู่ในปัจจุบันนี้ รวมทั้งเครือข่ายทุนสามานที่เราเรียกกัน นะได้เต็มปากวันนี้ จ้อง จะฮุบประเทศไทยอยู่พร้อมกับมีทุนต่างประเทศเข้ามาแล้วทั้งหมดเนี่ยเขาใช้คำว่าไม่ให้เสียของ วันนี้ผมจึงอยากจะสรุปให้พี่น้องได้ ทราบสั้นๆตรงนี้ว่าที่เขาบอกไม่ให้เสียของนั้น มันก็คือการที่ระบอบเขาที่มีกลไกทั้งหมดเนี่ยนะตัวตนตัวละครต่างๆกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ วันนี้เขาได้อำนาจ นิติบัญญัติคือเสียงมากในสภาแล้ว นะหรือนะถ้าจะเป็นขั้นตอนการเลือกตั้งหาคนเข้าไปเนี่ยรัฐธรรมนูญ นะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย นะ มันได้ประกันความสำเร็จของเขาไว้แล้วโดยมีสวเข้ามาร่วมด้วยนะเป็นตัวชี้ นะผลสรุปของการเลือกตั้ง กกต.ก็มาจากเขาทุกอย่างเนี่ยนะนิติบัญญัติเขายึดไปได้หมดแล้วนะ ส่วนฝ่ายบริหารอำนาจบริหารวันนี้เขาก็ยึดอยู่ในมือ และเขาจะไม่ยอมทิ้งมันการประกาศ นะพรกฉุกเฉิน เพื่อที่จะควบคุมโควิดเนี่ยเป็นข้ออ้างที่เห็นชัดเจนว่าหน้าด้านที่สุด แล้วสะท้อนให้เห็นว่าเขาจะอยู่ในอำนาจต่อ ให้ถึงที่สุดแล้วจะไม่มีทางปล่อยให้เกิดการเลือกตั้งแล้วเขาแพ้การเลือกตั้ง แล้วฝ่ายตุลาการก็ต้องไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วว่า กระบวนการยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ถูกทำลายโดย องค์กรอิสระ ที่มีอำนาจในการล้มล้าง นะอำนาจ บริหารนะซึ่งถ้าฝั่งเราได้เป็นรัฐบาลนี่ก็มีสิทธิ์โดน มีอำนาจล้มล้าง ตัวแทนที่มาจากประชาชน มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเผด็จการที่ชัดเจนที่สุดไม่รู้จะชัดยังไงละ แล้วการจะไปสู้ไปล้มคนเหล่านี้เนี่ยใครก็ตามที่ประกาศจุดยืนจะไปล้มฐานอำนาจเขาเนี่ยมีอันเป็นไปแทบทุกราย นะครับ แล้วก็ เขาจะไม่ยอมให้ใครใหญ่นะครับแล้วถ้าสมมตินักศึกษาโตขึ้นมาประชาชนรวมเนื้อรวมตัวกันเนี่ยเขาก็เตรียมการที่จะล้มล้างนะทำลายอย่างแน่นอน เขาต้องการจะฮุบประเทศต้องการไม่ให้เสียไม่อยากจะเสียอำนาจ และแน่นอนกลุ่มผลประโยชน์มันรัดร้อยกันเข้ามาคนที่ได้กินอำนาจและผลประโยชน์ก็เสพติดอำนาจ นะครับแล้วรวมทั้งความกลัวที่จะโดนเอาคืนด้วยอะไรด้วยทั้งหมดเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ไปครับ ผมใช้คำว่าบริโภคบรรลัยไม่ไล่ไม่เลิก นะครับบริโภคประเทศ นะบริโภคอำนาจและผลประโยชน์ต่างๆการจะไล่คนกลุ่มนี้ไม่ง่ายเลย ต้องรวมตัวกันนะ โดยที่ประชาชนทุกส่วน จะต้องเข้าใจความเป็นจริงของการเมืองการปกครองในประเทศไทยผลเสียที่มันเกิดขึ้น แล้วจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันรวมใจกันให้เป็นหนึ่งในนามของตัวแทนปวงชนชาวไทยนั่นแหละ แล้วจึงจะสามารถ นำไปสู่การ ขับไล่อำนาจเหล่านี้ออกไปให้พ้นแล้วก็สร้างประชาธิปไตยโดยที่อ้างฐานความชอบธรรมของระบอบประชาธิปไตย ซึ่งก็คือการให้ประชาชนเป็นฐานความถูกต้องชอบธรรมและเป็นอำนาจ เบื้องต้นในการกำหนดทิศทางกรอบกติกาของประเทศต่อไป ผมใช้เวลายาวกว่าที่ คิดไว้เยอะนะครับหวังว่าคงจะไม่น่ารังเกียจจนเกินไปแต่ว่าสรุปว่าเมื่อพี่น้องมารวมตัวกันอย่างนี้แล้วเนี่ยต่อไปนั้นนะครับ คงจะต้องสานกันไปให้ทั่วทั้งในประเทศและก็ ต่างประเทศ นะใครจับมือกันได้จับนะครับส่วนที่ยังต่างกันอยู่ก็ควรจะรู้จักแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง เอาเวลาที่จะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแบ่งแยกกันนั้นนะไปใช้กับการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ต่อสู้กับนะฝั่งเผด็จการ การต่อสู้ไม่ใช่เป็นแค่การนะได้การประท้วงเรียกร้องแค่นั้นแต่คงจะต้องหมายถึงการรวมเนื้อรวมตัวกันจนมีพลังมากพอที่จะขับไล่เผด็จการออกไปจะด้วยวิธีไหนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับพร้อมยังไงจะทำยังไงอันนี้ก็ไม่ลงรายละเอียด แต่ว่าต้องให้เครือข่ายเผด็จการเหล่านี้ออกไป แล้วใช้ ความเป็นเจ้าของประเทศของปวงชนชาวไทยซึ่งก็แปลว่าต้องรวมคนไทยทุกหมู่ทุกเหล่าเข้ามาต้องใจกว้างต้องรู้จักที่จะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างแล้วหาจุดร่วมกันนั้นมาเป็นข้ออ้างในการขับไล่เผด็จการออกไป แล้วใช้ความชอบธรรมของเจ้าของอำนาจที่อธิปไตยซึ่งก็คือปวงชนชาวไทยนั่นแหละมาสถาปนา นะรูปแบบของรัฐ หรือระบอบการปกครองนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปแบบของรัฐธรรมนูญแต่นั่นแปลว่ามันจะต้องในเชิงปฏิบัตินะ นอกจากตัวหนังสือแล้วเนี่ยต้องมีรูปแบบต้องมีวัฒนธรรมต้องมีองค์กรต้องมีอะไรนะที่เป็นเนื้อเป็นหนังมันให้ชัดเจน ซึ่งถ้าเริ่มจากฐานที่เป็นประชาธิปไตยคือเอาหลักการประชาธิปไตยเข้ามาจับผมก็เชื่อว่านะ ในที่สุดแล้วนะครับความฝันก็จะเป็นจริงได้ แต่ผมสรุปให้ว่าพวกนี้เขาไม่ไปแน่ๆถ้าไม่ไล่แล้วการจะไล่ได้ต้องอาศัยพลังของปวงชนชาวไทยทุกหมู่ทุกเหล่า นะครับ แล้วก็จะต้องมีแผนการในการจัดการต่างๆอย่างเต็มที่ ขอให้การเริ่มต้นครั้งนี้ของพี่น้องนะครับนำไปสู่การงอกเงยของการรวมตัวกันของพลังพี่น้องประชาชนแน่นอนครับจะไม่สามารถจะมีใครทุกฝ่ายเข้ามาร่วมกันได้อย่างนะเต็มที่นะทุกฝ่ายมันจะยังมีความแตกแยกมีความไม่เห็นสอดคล้องกันหรือไม่ชอบหน้ากันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจะต่างกันในเรื่องแนวทาง แต่วันเวลามันจะคัดกรองนะคนที่มีวุฒิภาวะ นะแล้วถ้าองค์รวมของการต่อสู้มันครบเนี่ยนะมันจะมีขบวนนำมาแล้วขบวนนำนั้นจะร้อยทุกฝ่ายเข้าด้วยกันแต่วันนี้ใครก็ตามที่อยู่ตรงไหนแล้วรวมกันได้ ผมหนุนแรงนะหนุนใจพี่น้องทุกฝ่าย ให้ นะ สมัครสมานสามัคคีกันรวมใจให้เป็นหนึ่งรวมพลังประชาชนเข้ามาด้วยกัน ประดุจดังมดแดงนะครับที่จำนวนมากมายมหาศาลมีเป้าหมายเดียวกันและร่วมกันทำงานไม่กัดกันเองไม่ทำลายกันเอง นะทำทุกอย่างที่ตัวเองทำได้เมื่อสานพลังกันเต็มที่แล้วนั้น มันสามารถจะล้มล้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่สิ่งที่มันชั่วร้ายนะที่ดูเหมือนว่า นะน่ากลัว น่าจะไม่มีทางล้มได้เนี่ยนะแต่ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันเราทำได้เมื่อล้มช้างแล้วนั่นถึงมาสร้างชาติได้นะครับเหมือนที่ผมพูดไว้ว่าเอาพลังของประชาชนมาสร้างชาติต่อไปนะครับก็ให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบ